พวกเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเปิดประตู
<laughs> มาเลยกันเลยวะ
ผีมันชอบอยู่เกิดอยู่ชั้นไหนวะชั้น3เหรอ
ทุกคนอยู่ไหนอะทุกคนอยู่ไหนกันอะ
ถ้าปิดประตูนะ
เฮ้ยป๋านี่ผมเอง
เปิดไว้เปิดช้างไว้
ไม่รู้ว่าผมอยู่กับ
นี่อันนี้เจลลี่นะเนี่ยหัวปลาหมึกเจลลี่
โอเค
ไปด้วยกันนะ เดี๋ยวไปมุมมองก่อน ไปไหนดี
โอ้ยไอ้เหี้ยเดือดร้อนไอ้สัส
พี่นุ้นำไปเลยพี่นุ้วิ่งนำไปเลยผมวิ่งตามอยู่ถ้าพี่นุ้ตายมันก็ตายแค่นั้นแหละ
ตายด้วยกันทั้งคู่นะ
จริงป่ะใครอยู่ไม่รู้ไอ้ใครไม่รู้
นี่ฮัทปะเนี่ย
ใช่กูเกวงก็ดีว่ะ
มันเจ้าเป็นมันก็ไม่รู้
ฮัทเราไปจริงๆเหรอเพื่อนผีมันอยู่ไม่ใช่เหรอ
วิ่งเช็คอยู่เขาบอกให้หา safe room ไม่ใช่เหรอ safe room คือตรงไหนอ่ะ
นี่
เฮ้ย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 เนี่ย
เฮ้ เฮ้ยบอ
ว้า
เนี่ย เนี่ย
<laughs>
เนี่ย
กูไปแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยป๋าช่วยก่อน
เนี่ย ช่วยเหี้ยแล้วเรา
ไม่ช่วยหน่อยอะไรช่วยดิ
ไปแล้ว ไปแล้ว
ผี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 อนาล็อกผีอนาล็อก
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยผี
อุ้มก็ได้อุ้มผม
ดิบ
อุ้มผม
กูจะตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่คนนึง
กูตายแล้ว
ไป
ไปแล้ว
อุ้มเฮียอะไรชุบทันกูไปแล้ว
ไป กูไปแล้ว
พี่ท้าเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน
ไอ้เหี้ยประตูประตูประตู
โอ้ช่วยด้วยโน้ช่วยด้วย
เอ้าเดินตีกำแพงเธอดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยวิ่ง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 
น้องกูอยู่ นี่
ช่วยทัดเลยช่วยทัดช่วยทัด
ไอ้ไม่เหี้ยอุ้มไม่ทันเลยอุ้มไม่ทันไปแล้ว
โน้ไอ้ โน้ไอ้สเกลมึงทำอะไรได้บ้างวะ
มันก็เพิ่มความสว่างนี่แหละมันจะได้แบบเห็นเนี่ย
เหรอไม่ต่างไฟฉาย
โอ้ยดีกว่าไฟฉายอ่ะ
มาแล้วกูโจมา อีกสองแมมเลยกูมาแล้ว
เฮ้ย
ดีกว่า ดีกว่าไฟฉายอ่ะ
ไม่ผี ผีโผล่มาเจอกูตกใจเลย
ดีก็ได้ยินเสียงเพลงอันไพเราะ
อยู่ดี
พี่โน้เราวิ่งกันแถวนี้แหละไม่ต้องไปไหนหรอก
แม่งหมด
กูมาอีกสองเพลงเลยเหี้ย
วิ่งกันไปเรื่อย
เฮ้ยผมมีวิธีนะนี่
ไหนไหนไหน
โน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 นี่นะ ตามมา ก่อน
อย่าบอกนะว่า ชัดเจนกูไปละ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โหตัน
เฮ้ยเปิดกันละ
ผี
เฮ้ยพ่อมึง
เฮ้ย
เฮ้ย
ขึ้นแล้ว
ไม่รู้กู
เพื่อน
รสสดแก
ไปได้เปล่าขอโทษเดี๋ยวผมมาช่วย
ไปแล้วแกอุ้มเลย
ลืม
อยู่ดีก็ลงมา
ไปไอ้เหี้ยโอ้ป่าไอ้บักดิโอ้ป่าไอ้เหี้ย
ไปไหนอ่ะด้านล่างเลยเหรอ
โอ้โห
ไม่รู้ผมโดนใครอุ้มไปแล้วไม่รู้
เอาอุ้มมาหนีไปก่อน
แล้วอุ้ม สู้ๆนะครับข้างล่างให้กำลังใจอยู่
มันต้องหานั่นนะดีเนี่ย safe room <laughs> จะหาไงวะ
ไม่นะ เออช่วยกูแล้วเบคอน เบคอนงานดีจัดเลย
เอ
<laughs>
ไอ้เสาตรงกลางนี่คืออะไรอ่ะ
้ยเพื่อน
น่าจะ save ป่ะ save หรือเปล่าวะหาดิ
เราต้องหาอะไรนี่แหละที่จะเปิดเซฟอ่ะ
หาที่อะไรอ่ะมันจะมีที่อะไรหาวะเนี่ย
เออสวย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 
หาก่อนได้ปะ งัดปะ หาเร็ว
เออเพื่อนกำลังชุบเพื่อนผมกำลังชุบผม
เออมันอยู่ในชั้นวางของปะ
มันมาของเหรอเนี่ยลองหาเจอรี่เจอรี่ช่วยกันหาโอ้เดินไปเจอรี่
ชุบได้ ไอ้ที่ตายไปแล้ว
พระเจ้าต้องการนะเจอรี่ช่วยกันหาเฮ้ย
คนจงกุญแจอะไรอ่ะมีเปล่า
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้ที่มันตายแล้วสองข้างคือมดไปแล้วใช่ไหม
เห็นมีมเห็นมีม ใช่ใช่ ไม่พิทัศน์มีมาเพื่อน
เอาดิ
เออนั่นน่ะ
ยิงอยู่
เออ
เฮ้ย
บน
ไอ้เสียงเฮียเป็นแรงจริงจังเลยสัตว์
เฮ้ยตันด้วยว่ะเฮ้ยตันด้วยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหลอดละ
ชนะเว้ยวู้
ไม่ตึงนี่ว่าผีอ่ะ
เฮ้ยทำทรงทำทรงกี้การแล้วมึงอ่ะ
ให้ สี่ตัวเลยตะแกะบอกตรง
ทำทรง
สักพักมันไม่ได้มาแค่4 ตัวไง
มาอีกรอบนึงเราก็เปลี่ยนด่านแล้วไปเถอะ
ฝันที่หมายเลยนั่นเนี่ย
<laughs>
อ่ะ safe room safe อยู่ไหน
เออ ต้องไม่เล่นกันบ่อยๆละ
ไม่มันต้องหาอะไรมาเปิด
safe
safe room ให้เหรอภารกิจเมื่อกี้ มันต้องมีของอะไรแถวๆนี้แหละเอ้ยประตูนั้นเปิดได้ปะพี่ทัศน์ อ๋อประตูนี้ประตูยี่นี่ดีกว่า มันต้องหาอะไรมาเปิด safe room ให้เพื่อน
จุกจุกอย่างมันอะ
พี่นุ้ยอยู่ไหนอะผมอยู่ทางสี่เหลี่ยมเลย
ผมอยู่ชั้น3
รู้เลย
แล้วขึ้นไปชั้น3ขึ้นไงอะ
โอ้โห
เฮ้ย darkness
โอ้โหฮะ
มืดมิดเฮียมีเซตหยอกคุณนะระวังนะ
โอ้
ถ้ามันเป็นมีมหน้าแข็งๆทำไงวะเนี่ย
ขอเถอะ อะไรสปอนบ๊อบเหรอ
เอ้ยกระโหลกขึ้นบนหน้าจอชัดเจนเลย ไปแล้ว
มี ผีหมาแล้วก็เหมือนได้มีเฟรดดี้นะเอ้ยโดดลงไงอ่ะ เฮ้ยกูโดด
ไอ้เหี้ยมีหมา
เหี้ยบัง
ลงมาทำไมกูโดดลงมาทำไม
เล่น
ก็โดดมาช่วยเพื่อนไง
ไม่อยากช่วย
กูก็พูดอย่างนั้นแหละ
ช่วยใครอยู่ไม่รู้
แม่งเอ้ยหมดไฟมืดแม่งเอาที่นี่ไปด้วยเออบังบังบังขึ้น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 เอาปิดบังทำเหี้ยอะไร
เออพอแล้ว เออ ตูตอน
บัง
ไอ้เหี้ยไอ้นั่นมันทำไรอ่ะโอ้
อ่า
อ้าวแล้วเราตายคู่แล้ว
เฮ้ย ยังรอดอยู่
ความรักที่ดัดเยียดอย่างเงี้ย บางเราอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมันจุกผมแล้วก็ขังผมไปเลยไอ้เหี้ยแล้วล่ะใครก็ไม่รู้อ่ะ
อีทัศน์มึงทำเขาทำไม
กูไม่
อยากรู้
รู้แค่ปิดประตูมันจะมาไง
อยากรู้ไหมบางใครก็คนในดินเรานี่แหละ มันลนมันลนมันกลัวผี
ไอ้เหี้ยเซอร์ไพรส์
ไม่ใครกลัวบ้านหรือเปล่าใครให้พูด
เซอร์ไพรส์จัด
ดูผีดิดูผีมันเดินช้าๆกดส้นตีนมาก
ใหม่ใครกลัวผี
โอ้
เลยดูดิ
โหโอ้ผีไล่โอ้โหกี่ตัวเนี่ยไอ้เหี้ยแม่เยส
เฮ้ยว่าไงเจอรี่ นายใช่ไหม
เจอรี่ไงหัวนั่นน่ะ
นาย เจอรี่ก็อยู่ไหนอะเดินคนละทางแล้วกันถ้าเจอ
บาง
รวมร่างกับฟิวชั่น
เราอีกแล้วบางอีกแล้วบางเราอาจจะไม่รอดนะ
ว้ายผีมาไอ้เหี้ย
บา ง
อยู่ไหนกันน่ะ
แต่
เอ้ากลัวตายอ่ะเรียบร้อย
แต่เราตายพร้อมกันไม่แปลก
เฮ้ย
สู้แล้ว
ทำไมตายไอ้หวัดดุกดิกก็
สู้แล้วข้างล่างผมให้กำลังใจอยู่
เออคนข้างล่างกำลังเด็กเจี๊ยกอยู่
โอเคครับผมให้กำลังใจอยู่นะ
ทุกคนให้กำลังใจผมด้วยครับจังหวะนี้อาจารย์แดงหนีผี4 คูณ 100นะครับผมจังหวะนี้ผมนักกีฬาวิ่งเข้าเส้นไปแล้วครับ
ในป่าว่าเอ้ยหาชื่อป่าก่อนเจอแล้วเจอแล้ว
ผมกดเป็นมุมมองคนที่หนึ่งว่าท้าทายเฮ้ยไอ้เหี้ยใครพาท้าตัวเหี้ยมันอ่ะ
โอ้
มึงคิดไปเองเว้ย
จัดแดกกูเอาจัดเลย
แม่งวันเดอร์ด็อกแม่งวันเดอร์ด็อกสวีทอะไรอ่ะ
แกแดง <laughs> มีไหมมีม
มีอะไรไม่รู้จัก
มีมไง
มันมีของฝรั่งอะอะไรไม่รู้อะ
หู
เออไฟอะไรไม่ได้มา
ทีเดียว พึบพับพึบพับพึบพับพึบพึบพับพึบพับพึบ
ฮะ
พอมีฝรั่งมันเล่นแล้วคนไทยไม่ตลกไง
พับ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พึบพับพึบพับพึบพับ
เฮ้ย เฮ้ยจัดดิ เฮ้ยวันเดอร์ด็อกสวีท
What the dog doing?
ตาแดงครับหนีครับ
วิ่งอย่างไวอาจารย์แดงอะบอกเลย
<laughs>
ไป
ชนะเว้ยอาจารย์แดง
อะไรอะดาร์กเน็ตเนี่ยวะ
เย้ชนะว่ะ
พี่นุ
เราเยี่ยมกัน
รู้จักบอลแดงเจี๊ยกอะพี่นุรู้จักบอลแดงเจี๊ยกอะ
เดินเจียกเลยชนะว่ะ
แล้วด่าน
ก็
hard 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 experimental
S S ไปไหม
คำนึงขอไปซื้อนี่ก่อนขอไปซื้อหลอดไฟก่อน
expert ไป hard เด้อไป
ขอไปซื้อโคม
hard เด้อ
หาได้ไหมได้ป่ะ
ขอไปซื้อโคมไฟก่อนไม่ไหววะ
โคมไฟมันช่วยให้สว่างอยู่แล้วป่ะ
ก็ใช่ไงมันต้องของมันต้องมี lantern
ถ้าห้ามวิ่งนี่จบเลยนะชีวิตอะ
โอ้โหตามวิ่งครับผมด่าพ่อเลยเอาจริงๆอะ
ให้พ่อมึงเล่นได้กันนะ <laughs> มาใครบอกห้ามวิ่งวะโอ้ เนี่ยอุตส่าห์เจอรี่มาร่วมวงทั้งทีไม่รู้เจอรี่ไปยัง ดูก่อนสิ
อย่างล็อก
เฮ้ยเจอรี่ยังอยู่พระเจ้าอยู่เจอรี่ก็อยู่อ่ะเปิดไฟครับทุกคนโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เหมือนมันแฉบขึ้นได้ป่ะ ปุ๊บโอ้ยล่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ทุกคนหาทางขึ้นบางตามมา
ต้องยืน
หาทางขึ้นกันไหมทุกคน
ไหนไหนไหน
มารวมก่อนไหมรวมก่อนไหมรวมก่อนไหม อันนี้โอ้โหอยู่พร้อมกันเลยนี่หว่ารวม5 คนแล้วไป หาทางขึ้นไหมมันมีทางขึ้นอยู่นะ นี่ทางนี้ปะตามมาตามมา เอา
ตามไหนเนี่ยหาไม่เจอ
ถึงแล้วมันต้องชาร์จวิ่งชาร์จเหรอ
มาดิ เอา
เฮ้ยหลังเราหลังเราหลังเรา
เฮ้ย
สองดวงวิญญาณนี่เฮียวิ่งหนีอะไรอย่างงี้
เอาบังหาย เจอรี่ตามมา
วิ่งลงล่องมาแล้วไปไหนก็ไม่รู้
มันอยู่ไหนวะ
ทำไมเสียงเพลงมันคุ้นๆจัง
ห้องอะไร
ผมไม่รู้ว่าผมอยู่ข้างบนเนี้ยผมรอดแล้ว
เข้าไปในนี้ได้ปะโห
ใช่ใช่ใช่
มันดูมืดจังวะ
เฮ้ยทางตัน
เว้ยทัด ของทัด สัตว์ทำไงเนี่ย
เหลือตัง
บาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ โซนิกโซนิกโซนิก
อะไรโซนิกวะ
ไอ้ตัวโซนิกอ่ะใครรู้บ้างโซนิกอ่ะ
เฮ้ยเราออกไม่ได้เจอรี่เราต้องไปช่วยคนนะเราจิตใจดีพอ
คนอื่นอยู่ไหนกันนั่นแหละประเด็น เฮ้ย
ผีมันติดบั๊กอยู่อะตอนนี้มันขึ้นมาไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยตากูอยู่ หนี พญานาคกู
บางผมเองผมเองผมเองถูกแล้ว
ผมสต็
โอ้โห
คานเป็นไส้เดือนเลยเหี้ย
อกผีไปแล้ว
มีอะไรวะน่ะบางหนีได้นะเพื่อน
ไม่รู้วิ่งตามอะ
เฮีย เฮ้ย
ใช่
โอ้โหเฮียวิ่งเร็วกว่ากูวิ่งมีม
ดันดันช่วยด้วย
จะแดกอยู่ <laughs> แล้วขอชีวิตกันเลยทีเดียว
ไม่รู้อะมีมันไม่ได้
ไอ้เหี้ยบีม อ้า
ไม่รู้เว้ยมีมันไม่ได้ไล่ผมเว้ยมีมันไม่ได้ไล่ผม
จานแดงช่วยผมด้วย
ช่วย
แล้วอยู่ไหนอะผมจะรู้ไหมนี่
ช่วยผมด้วย <laughs>
ผมแล้วก็ชั้นสองอยู่
ช่วย
เฮ้ยไอ้ยา
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที
อุ้ม
อุ้มก็ได้อุ้ม ช่วยด้วย
ที่นั้นอยู่ไหนอะอยู่ตรงไหนกันน่ะ
เฮ้ยกูชอบกูแล้วนี่ใครก็แล้วเนี่ยแล้วไอ้อยากตายมันไม่วนกับผีอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันมาหากูแล้ว
ช่วยช่วยกูด้วย ช่วยช่วยกูด้วย
เออ เออเออ เอ้ากูตายแล้วโอ้
ช่วยกู ช่วยกู
ไอ้เหี้ย
ใครก็ได้ช่วยกู
ไอ้เหี้ยตายอยู่ในหลืบไอ้สัตว์ ไม่มีใครเห็น
ช่วยใครก็ได้ ช่วย
ไม่ช่วยไม่ผมไม่รู้อยู่ไหนกันนะผมไม่กล้าลงไปผีผมสต็อกผีไว้อยู่ข้างล่างเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรป๋าเอาชีวิตรอดได้เออ ตาย
มาดูนี่ทริคการเล่นผีอาจารย์แดงเล่นไงน้อง
ไงครับพี่ผมตายแล้วผมกำลังดูพี่ อ่ะตายตายกันหมดแล้วเหรอ
เป็นเหลืออะไรอะ
แน่จริงก็มาเลยน้องแน่จริงอ่ะขึ้นมาไอ้น้อง
ดูป่าทุกคนดูป่าไว้เออดูป่าไว้
อยู่เข้าไปวะ
อู้หูรอดนะครับ
ตะเกียงนี่
ไม่ลง
ก็เรียกตะเกียง
เกินไปว่ะเกินไป โอ้เกินไปว่ะเกินไปป๋ากินกันไปแล้วเฮ้ยเกิดอยู่ด้านบนนี่ว่ะไม่ต้องลงไปไหนแล้ว เฮ้ยผมเกิดด้านบนอ่ะขึ้นมาได้ปะ
ผมไม่ได้เกิดอยู่ ผมไม่ได้เกิดอยู่ด้านบนกันนะดิ
ฮะขึ้นมาด้านบนได้ปะ หาวิธีหาขึ้นแล้ว
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
ผมจุกผมอยู่ที่เดิมเลยที่ผมสต็อกผีไว้ล่าสุดอะ
อันเนี้ยนะ
ใช่ใช่
เออตรงนี้เลย
เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นให้กำลังใจ
พี่นุ้มันเปลี่ยนเพลงยังไงอะ
ไม่มันแล้วแต่ท่าเต้นมัน เฮ้ยเฮ้ย
กดเต้นไงวะ
Run High
บังซื้อยังอ่ะบัง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนอนนอนรอผี
โอเค
เอ้ยผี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 ไอ้เหี้ยปูกับไอ้อ้วนอะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผี
เออมันวิ่งเข้ารูป
ไม่มาผีไม่มาผีไม่มา
ว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดด้วย
ท่าเดียวกันเลย
ผีไม่มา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  ตัวตามมันเฮียแล้ว
เอ้า เจอรี่ลงไปทำไมอ่ะ
ไอ้มันดีไว้เหี้ยเซ็กซี่ใช่ไหม
<laughs>
เฟสซีโร่ทูอะ
เอาไงจะลงไปช่วยไหมพี่นุ
อิทัชอยู่ไหนอ่ะ เต้นมาก่อน
อยู่ชั้นล่าง
เฮงกูเต้นปะ
คือป่ามีกีตายได้เลยลงไปเลยละ
ช่วยยังไงอ่ะเอ้าแบ็คด็อกกูเป็นที่อะไรเนี่ยแบ็คด็อก แบ็คด็อก
เขาจะลงไปช่วยศิษยานุศิษย์เขาแต่ศิษยานุศิษย์เขาว่าโดนอยู่ข้างล่าง
ป๋าเราไปอุ้มเขาปะเราไปอุ้มเขาปะกล้าไหม
แล้วก็ตายครับ อุ้มเหรอ แล้วจะหนีทางไหนอะผีมันอยู่ข้างล่างมันเดินเต็มพื้นเลยนะพ่อ
ผมกำลังคลานขึ้นไป
ทำอยู่ไหนวะ
กูอยู่ตรงบันไดอะบันไดฟ้าบันไดฟ้าเห็นไหมอะ
น่านะ ได้เลยได้เลยได้เลย เวงทัด
กูแตกแล้วกูจะแตกแล้วนี่ แตกเลย
มานะเจอรี่จะขอโทษแกช่วยพระเจ้าจะไว้ให้ได้นะ
แตกเลย
ขอโทษจริงๆเจอรี่
เฮ้ยเสียงเฮียเลยมันยุงหรือว่าแมง
เฮ้ยมีบ้างมี
แมงวันเนี่ย
วันนี้แหละรอดละ
ไอ้เหี้ยโดดไม่ขึ้นเหรอ
บ้าง
ลองละ ลองละพื้นลื่น
อ๋อไอสัตว์
คนลุกผีไว้ที่
แมง
นั่นแน่เต้นชิวแล้วมึงอ่ะ
แมงแมง แมง
เฮ้ยเพื่อนด้านล่างตกอยู่เป็นอันตรายอ่ะ
เราจะไปช่วยไหมล่ะ
สาวๆด้วยกูตุ๋ย
ไอ้เหี้ยปูเหี้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแกงสโมกิ้งตุ๋ยไอ้สัส
ไอ้ปูเหี้ยนั้นมาแล้ว
สโมกิ้งตุ๋ยโดนสโมกิ้งตุ๋ยแล้วกูไปจ้า
ฮีโร่
เอาเฮ้ย คือมาได้ไงเนี่ยกูก็เต้นอยู่เอาป๋า ป๋าเป็นไรป๋า
เหี้ยหน้ามือคล้ายจะเป็นลมต้องโปยเซียน
เฮีย เฮ้ยลงไปเขาชุบไหม เราจะรอดไปเนี่ยเราไม่ได้ชุบเขาเลยนะ
ลง
ไอ้เหี้ยปล่อยมือเลยสัตว์ ปล่อยมือแล้ว
ป๋า เราต้องรอดหรือเปล่า
ตายหมดละตายหมดละ
ทำไมที่นั่นดูเดียวเดียวดายวะน่ะ
ข้างบนไม่มี ข้างพี่นุ้ยอยากขึ้นมาข้างบนเลยเห็นข้างบนดูแล้วหดหูยิ้มหายเลยมีแต่คนล้ม
ไม่เป็นไรก็ได้
โน่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยเฮีย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยเฮียอะไรกูก็ล้มกับมึงเนี่ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูรอด
กูเห็นไอ้เหี้ยบังนี่
เฮ้ยไปไหนอ่ะมาขึ้นด้านบนยังไงอ่ะ
รอดนะเว้ยแต่รอดนะเว้ย
ขึ้นด้านบนไงเนี่ยนะ
อ๋อพี่นุ้ยอยากขึ้นด้านบนใช่ไหมตามมานี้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 เออนั่นแหละขึ้นนั่นแหละ
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอ้าทำไมเพื่อนมันยังนอนอยู่เลยวะ ผมเห็นเพื่อนยัง
มันง่วง
นอนอยู่เลยอะผมงงเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้มีไม่มามั้ง
ไม่มาง่ายหรอก
10 วิ10 วิ10 วิ
ฮุบ
อะไรอ่ะ เอ้าหายตัวได้มีมหายตัว นั่นแหละครับ
อันเนี้ยใช้ใจล้วนๆใช้ใจล้วนๆเลยเนี่ย
สนุก เฮ้ย สนุกแล้วมึงคราวเนี้ย
มีมหายตัวชิบหาย
แม่มันหายตัวได้
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
แล้วก็หลับตาเล่นได้เลยอย่างเงี้ย
<laughs> อยู่ไหนอ่ะ
สอง
อ๋อ
มีมอยู่ไหนทำไมเราไม่เห็น
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่ตกใจหมดเลย
ผมเห็นแล้ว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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยวีวิ่งผ่านไปเลยสัตว์
มันไม่พี่นุ๊กมันไม่ได้ล่องหนเลยมันเห็นเป็นลาง
จางเฉยแต่จางก็เหี้ยมาก
อีทัดตายตรงไหนอะเพื่อน
มาขึ้นชั้นสองแล้ว
ๆทางขึ้นชั้นสอง
อีทัดตายไหน
กูปิดตาเล่นเลยมากูปิดตาเล่นเลย
อีทัดตายตรงไหนเพื่อนได้ลงไปช่วยถูก
บันไดฟ้าบันไดฟ้าบันไดฟ้าเพื่อนเพื่อนแตกเพื่อนเพื่อนอุ้มวิวเพื่อนอุ้มวิว
ไหนเพื่อนมึงเพื่อนใครอุ้มไปวะ
นี่ไง
ไม่เห็นแล้ว เกิดยังโอ้ยเจอรี่นี่มาเจอรี่ชุบ
เอ้ยเจอรี่
เอาแล้วจะแบกไปไหนอีกเนี่ย
ใครอุ้ม ใครอุ้มไม่ได้เนี่ย
เอาชุบเร็วช่วยชุบช่วยชุบช่วยชุบ
ไอ้เหี้ยเมื่อเล่นในบายเหรอแต่กัน10 คนเลย เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เอาโอ้โห เจอรี่เอาฉันตก
สังหาร
ฉันตก
ก็ รู้ตัวก่อน
แล้วกูตก
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วสองตัว เฮ้ย
ฉัน ใครมันจูกวะเนี่ย
เกียรติสังหารหมู่
มึงไงทัด โอ้ยเอาทิ้งกูเลยเหรอเอา อุ้มกูไปไหนอ่ะโอ้ยชุบขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ได้เหลี่ยมคุง
ผมไม่เห็นมีมเลยว่ะ พวกคุณเห็นได้ไงวะ
ผมเห็นอยู่ ลาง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 
มันเห็นเป็นจางๆจางแบบจางมากอ่ะ
ไปดูไป
มันอยู่บันไดมันอยู่บันไดฟ้ามันขึ้นมาแล้วตัวนึงมันลงมาแล้ว
ดูฝั่งนี้
มันแม่งจาง
ดูให้เหรอ
แม่งจางยิ่งกว่าเงินในกระเป๋ากูอีกไอ้ชิบหาย
<laughs> เฮียอะไรวะเนี่ย เย้บรอยแบรนด์
มันไม่ได้หรอกมึงอะผีอะ
ยา
เราไม่ตายหรอกเราไม่ตายหรอกเราไม่ตายหรอก
เอ้ ยผี
ใจ
ตายเลย
ผีผีผี
ลงเลยกูไปแล้ว
โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยใครอยู่ด้านบนอะช่วยหน่อยได้ไหม
ช่วยเหี้ยอะไรผีไล่หลังกูมาเต็มเลย
เดี๋ยว
แล้วก็วิ่งมาที่เดิมเย้
ใครบอกมันขึ้นไม่ได้วะ
มีตานี้ easy ว่ะ ไม่เก่งเลย
แน่ทำทรง
โอ้มึงก็เชื่อๆอย่าไป
เอ้า
ยังพัดอินทับแตก
เจอรี่ล่วงเจอรี่ล่วง
กรีดการ์ดกันมาก
เจอรี่เจ้าอยู่ไหนคานออกมาได้ไหม เฮ้ยเนี่ยเจอรี่อยู่นู่นฮัทอุ้มได้ปะเอาเป็นคนอุ้มไปแล้วว่ะ
เอ้ยผีมาผีมาผีมา
ไอ้เหี้ยซอมบี้ไล่ไอ้เบือผีไล่กูเป็นซอมบี้ไอ้สัตว์
<laughs> มาใจเย็นนะมา
มาดิวิ่งจุกไอ้ที่วิ่งจุกมาดิผี
เจอรี่จะรอดอยู่ไหมเนี่ย ไม่นะ
โอเคโอเคโอเค
อย่าวิ่งแรงไอ้ตรงเนี้ยวิ่งแรงวิ่งเลยไปนู่นเลย
มันอยู่ไหนตอนเนี้ย
มาดิมาดิผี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 ไม่ได้เก่งหรอกมึงอะ
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยจะล่วง
ไอ้โอ้
เฮ้ยโอ้โหโอ้
เย้
โอ้ โอ้โห
บอกอะไรบอกอะไรง่ายๆอย่าไปตื่นตระหนก
แป๊บนึงนะ
โอ้โหปากบอกจะตื่นตระหนก
เออจะล่วงก็ดื้อล่วงเลย
โอ้โห Backroom ไหม Backroom มาอยากลองว่ะ back เลย back เลย
ขอไอ้นี่ก่อนนะขอซื้อของก่อน
ไม่เอาไอ้นั่นนะไม่เอาโรงงานแล้วมันดูมืดไปว่ะ Backroom มา Backroom อยากเล่น แล้วเจอรี่กดหลายๆรอบ Backroom นะ เราจะหากันเจอไหมเนี่ย เราหากันเจอไหมเนาะ
แป๊บนึงนะผมขอใส่ inventory ใส่ emote
เริ่มแล้ว ไม่เจ้าวะ
ใครอยู่ใกล้ๆผมอะ
โอ้โห
โอ้บัง
โอ้โห back แล้ว backroom ไหมนะเอ้ยผมอยู่ใกล้เจอรี่เมื่อกี้เห็นเจอรี่ไปไหนแล้วไม่รู้
เนี่ยเราอยู่รวมกันเนี่ยรวมกันเนี่ยจานแดง
บัง เอากูอยู่กับบัง
เดี๋ยวรวมกันรวมกันรวมกัน
ทำไมกูอยู่กาแล็กซี่วะ
บัง บังจมดินอยู่กับบัง
ไม่
ไงบังมาแล้วเนี่ยบังอยู่ด้วยกันสองคนเว้ยอยู่กันสองคน
เลย อะไรละ
ลงแบ็ครู
เอาไป
ไปไป
ก็เถอะไม่ต้องกลัว
เอากดไปฉายดิ กดไปฉายก็ได้นะบัง อันนี้ไม่ได้หาอะไรอ่ะ
ผมยังไม่โหลดโมเดลเลยเลยเนี่ยออกมาละ
เหมือนเดิม
เอ้ยผีมีมาแล้วไอ้เหี้ย
บังไปทางไหนดิ
ไม่รู้กูวิ่งมั่วแล้วไอ้เหี้ย
นำเลยวิ่งมัวแล้ว
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ บังอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหน
ทางตันมีทางตันด้วยกู
ไม่รู้ว่าพี่ พี่มาพี่มาพี่มา
ผีอะไรอ่ะ
มีทางตันบอส
ว้า ไอ้เหี้ย
อีกกระสือ
ไอ้เหี้ยแม่งชนกูคอหักเลยไอ้เหี้ยหัวจุ่มเข้าไปในกำแพง
ปาไหนเดี๋ยวผมไปช่วย ไม่นะเจอดิ บังเราต้องไปช่วยเขา
เฮ้ยไอจีนมาช่วยผมละ
กูจะปีนไงอ่ะ เฮ้ยกูจะทางที่มันปีนได้แต่มันปีนไม่ได้วะ
เอ้ากูเพิ่งเดินผ่านไปเองอินทัศน์
สวัสดีเจอรี่
อ้า
ล้มอะไรกันเยอะแยะเลยอ่ะ
เจอ ผมเจอเจอรี่แล้วผมเจอเจอรี่แล้ว
ช่วยด้วยผมล้มโอ้โห อินทัศน์
นู่
มึงปะเนี่ยอุ้มกูไปเลยอุ้มกูไปก่อน
นั่นปะ ทุกคนเลยทุกคนเลยเอาวิ่ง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 กันเลยวิ่งกันเลย
เอาเจอรี่ หดหูจังเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยผีอินเดียนมาไอ้สัส
เฮ้ยทัดวิ่งวิ่งวิ่ง
โดนพผีไล่
ไปช่วยเจลลี่ไปช่วยเจลลี่ อะไรขาตั้งกล้องของเนี่ย ไปด้วยดิไปไวจังเขาโดดเหรอ
โดดวิ่งไงโดดวิ่งโดดวิ่งไวกว่า
ไปทางไหนทางไหนทางไหน
เอ้ยผีอินเดีย
เอ้าไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
นไล่กู
รู้แล้วนี่
คนกับผีอะไรวิ่งไวกว่ากันอ่ะคนใช่ปะ
คน
ผีเลยนะ
ถ้าเราวิ่งโดดเราไวกว่า
เฮ้ยเห็นคนใส่แว่นมาแต่ไกลเลย
ผีอยู่ข้างหลังกู
ไม่เจอลี
เออพอ่พี่มากูว่าโยนคนที่อุ้มไว้เลย โยนใส่พี่อะคนที่อุ้มไว้
ไม่นะเจอรี่เฮ้ยใครอะ โอ้จูไม่ทันขอโทษ
อู้จานแดงเจี๊ยกจานแดงเจี๊ยกเจี๊ยกร้ายเจี๊ยกร้าย
แดงหา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว พี่ผมวิ่งจูงนี้ผมวิ่งจูงนี้จูงนี้จูงนี้จูงเลี่ยงนี้ของผม
ไอ้เครื่องปั่นไฟเหรอวะ
ใช่เหรอเครื่องปั่นไฟเหรอ หาดิ
อยู่ตรงนี้เนี่ย
ก็ปั่นดิเจอปะ
แล้วทำไมกูต้องมานั่งฟังไอ้
ไม่ทำอะไรให้อ่ะ
โอ้
ลองต้องลองต้องลอง
โหโด เย็ดแม่โดนชนในเหี้ยตายเลยสัตว์
อันนี้คืออะไรอ่ะเอ้ยมันมีทางออกนี่
มา
มันมีทางออกมีทางออกไอ้ทัศน์วิ่งไปไหนไอ้ทัศน์ปะน่ะใช่ทัศน์ปะ ไม่ใช่นี่หว่า
ขันอุ้ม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 ผีมาผีมา
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ไว้สองเลยเฮียไปเลยเก่ง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอินทัชชุบทันปฏิหาร
ไม่ทันหรอก
ภายใต้แสงจันทร์
<laughs> แม่ง
รอด รอดเฉียดฉิวผีแบบพอขึ้นปุ๊บผีวิ่งผ่านไปเลย
เอ้าบังก็เกิดด้วยกันอีกแล้วอ่ะ <coughs> ฮะ <laughs> บังเสียงหลุดมาเลย
เรา รวมกันเราอยู่รวมกันเราอยู่
เอ๊ะตรงผมเจอ Data ใครไม่รู้ผมวิ่งหาทุกคนกันทุกคนอยู่ไหนกันอ่ะ
เดี๋ยวรวมกันอยู่ห้องโถงใหญ่ๆเลย
ไหนอะ
เอ๊ะเอ้ยผมก็อยู่เนี่ยผมอยู่เนี่ยเจอแต่กำแพงเหลืองๆเลยทุกคนอยู่ไหนกันอ่ะเห็นกำแพงเหลืองๆกันไหม
<laughs>
เหมือนเลยทุกที่อะ
เฮ้ยเจลี่เฮ้ยเจลี่ซื้อของมาว่ะ ทัดไป ไปหาที่ปั่นมั้งปั่นไฟไป
ว้าย
รวมกันเราอยู่รวมกันเราอยู่
เออโหคอเฮ้ยไอ้เหี้ยผีอะไรวะ
เฮ้ย
ไอ้พี่ตาไซตามะไปเลยอย่างเงี้ย
วิ่งตามเลยเหรอ
แข็งแกร่ง
เอ
ฮะเฮ้ย
วผมล้มเอ
เจอหมีแบทเจอหมีแบทใช่
เอาจ่าแดงตายเลยเหรอ
ตา ย
เนี่ยตาแดงก่อน
เฮ้ยไอ้เหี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 ้ยมันวิ่งดักหน้ากูด้วย
เอ้าทัด
มันจะลัง ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
เจอรี่โอ้โหเจอรี่ความคิดโดดเดี่ยวมากกลับไปพระเจ้าแล้ว ได้เจอรี่ถ้าเจ้าคิดอย่างนี้ข้าก็ไปด้วย
เฮ้ยมีคนอุ้มกูแล้วสวยมากอุ้มหน่อย
เจอรี่เจ้าตายไหนกันไม่ตายไหนกันวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ตายเกลื่อนเหมือนไอ้นี่เลยว่ะ เนี่ยเหมือนกูเห็นมีเมื่อกี้
แต่เครื่องปั่นไฟคืออะไรวะน้องไม่เห็นอะไรเลย
อุ้ยเฮียแม่งไอ้เฮียหน้ามืดวิ่งตามกูไอ้สัส ไปแล้ววิ่ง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 
แต่กูต้องเล่นเดทปลายใช่ไหมนะกูปั่นไฟเนี่ย เฮ้ย ไม้แตกเลยเฮ้ยเจอประตูแล้ว
ก็มันต้องหาที่ปั่นไฟไง
แต่ ทางไหนล่ะเครื่องปั่นไฟไอ้คิดนี่
จะไปรู้ไหม โอ้โห
ไปยังไง
ทำไมต้องเป็นหน้ามีที่นี่เลยวะเนี่ย
ดูทุกคนดิเอ้ยไอ้เหี้ยบังนอนโง่
เฮ้ยเอา
บอกอะไรมานะ
พี่นุ้ยผีไม่ไล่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 
ขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโน้
โอเคมาไล่พี่นุ้ละ
วิ่ง
เออชุบชุบชุบเออไอพีดีมาก
ไอ้ไม่กลัว
โอ้ไอ้เหี้ยชุบกูแล้วแตกคู่คุยเลยเนี่ย
ไปสองคนที่ตายตอนนั้นอยู่ไหนไปช่วย
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีอดทนไว้อดทนไว้
ถ้าอดได้นะป่า กล้องปะเนี่ย
ผมตายไปแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่กล้อง
ผีหน้าเศร้าไล่กูเหี้ย
ผีตัวไหนหน้าเต้าวะ
ไอ้นี่ไง Mister Incredible อ่ะ
เฮ้ย
ดีมากเพื่อน
ตัน ตันตัน
โอ้
อีทัศ
อ้าว
ตันนี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยเขาก็บอกว่าตันมึงก็ยังจะวิ่งเข้าไปไอ้บัง
อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหนตายยัง
ตายไปนานแล้ว
อีทัศน์อะอีทัศน์ตายยัง
เดี๋ยว จะไม่กำลังคานอยู่
มึงอยู่ไหนวะ
กันสองคน
อยู่ตรงไหนอะไหน
นี่ไงใครไม่รู้กำลัง
โอ้
เอาแตกไปแล้ว
โอ้ย
แตกแล้ว
เหี้ย
หมดอายุไข หมดแล้ว เฮ้ย
ไอ้บังหมดอายุไขเออ
โอ้ ไอ้เหี้ยมี <laughs> พี่ไหวจังวะ <laughs> มีพี่ไหวจังวะไอ้สัสเอ้ย
ไอ้บังไอ้บัง
ว้า
ไอ้บัง
แม่งเอ้ย
ไอ้บังไอ้บัง